สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กับรายการ Baby Clean นะครับ วันนี้ อี พี ที่หกนะฮะ วันนี้เนื่องจากมีสปอนเซอร์พิเศษนะครับ ก็เลยทำให้รายการ Baby Clean เนี่ยได้ขยับออกมานะครับ ได้มาขายที่เชียงคานจังหวัดเลยนะครับผม นี่เป็นวิวของริมแม่น้ำโขงนะฮะ ตอนนี้น้องคีนกับ ภรรยาของผมเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในถนนคนเดิน ถนนคนเดินของเชียงคานเนี่ยก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็เป็นรายการ Baby Clean ก็ฝากให้สปอนเซอร์นะครับสนับสนุน
ขอโทษ ขอโทษอะไรนะรายการอะไรนะ
รายการอะไร
เฟเวทัวร์ครับ เฟเวทัวร์ อี พี ยี่สิบนะครับเป็นเชียงคาน
เกินแล้วเกินแล้ว
ออกกันเหรอ
เออ
อ๋อคีนเคียงคานฟังผิด
อ่าเชียงคานเชียงคาน
เชียงคีนเชียงคีน
แล้วได้ยินอะไร
เออ
คีน
ไม่มีคานพูดว่าคาน
อะไรกินคีน
เฮ้ยมึงไปถ่ายของมึงก่อนไปถ่ายงานของพวกมึงด้วย
อ๋อได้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  ไม่ไม่มีเบบี้คีนใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มีไม่มี
อันนี้กล้องเฟ่ๆนะเช่ามานะ
อ่าใช่
ถ้ามีต้องจ่ายแยกเองนะ
ครับผมก็ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะฮะที่ติดตามรายการ Baby Clean นะครับที่ให้แรงสนับสนุนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็
ฮะ
อะไร
หวังว่าสปอนเซอร์เนี่ยคงจะเข้ามาสนับสนุนนะครับ Baby Clean
รายการสปอนเซอร์สนับสนุนรายการอะไร
รายการอะไรนะ อะไรตะกี้ได้ยินคีนคีน
เฟเฟ่ทัวร์ครับสนับสนุนรายการเฟเฟ่ทัวร์นะครับก็
อ๋อค่ากล้องค่ากล้องคิวละเท่าไหร่นะ
มันน้อยกว่านี้ไหมเหรอ
ห้าพัน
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 ห้าพันคิวหนึ่ง
ถ่ายถ่ายเบบี้คีนเปล่า
ไม่มีไม่ได้ถ่าย
จะได้จะได้จ่าย
Baby Clean อุ้ยมันกูไม่เอางานส่วนตัวมาปนกับงาน
ค่าเช่ากล้อง อ๋อโอเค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 
ออฟฟิศหรอก ติดต่องาน Baby Clean เข้ามานะครับขอบพระคุณมากนะครับ
เบบี้คีนเลยตะเกีย ตะเกียเบบี้คีนเลยกูนั่งกูยืนอยู่เนี่ย
จะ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 เลย
มาห้าพัน
จับได้คันข้างเขาเลย
ห้าพัน
ไม่มี
ค่าเช่ากล้อง
มึงเอาอะ
มึงมาถ่ายรายการเบบี้คีนในรายการเฟเฟ่ทัวร์
เออ
ไม่มีไม่มี
มา ราคาเช่ากล้องรายการเฟเฟ่ทัวร์เป็นคนออกงั้นมึงช่วยออกเลยอ่ะสองพันห้า
เนี่ยได้ยินอยู่เมื่อกี้รายการเบบี้คานมาถ่ายที่เชียงคีนเนี่ย
เบบี้คีนมาถ่ายที่เชียงคาน
เฮ้ยเบ
เอาแล้วนะครับถึงแล้วที่แรกนะครับ ที่แรกนี่เลย นี่เลยนี่เลย
ที่ไหน
ริมโขง ริมโขงริมโขง
นี่กำลังฮิตถ่ายกันอยู่นี่พี่ยัดยังถ่ายเลย นี่
นี่ฮะ
นี่
นี่ก็เป็น
เฮ้ยนี่คือทริปเหี้ยอะไรถ่ายเหี้ยอะไรกันเลอะเทอะเนี่ยฮะบัง เขาถ่ายอะไรกันเลอะเทอะเลย
ไม่คุยกับทีมไม่ชนะ
อ้าวไม่เกี่ยว
พูดถึงถ้ามึงจะถ่ายกันทุกกล้องขนาดเนี้ยมึงต้องเอาทีมกล้องมาสองคันรถตู้ก็ได้นะจัด
เอาซีซั่นหน้าไง
เหรอ
ซีซั่นหน้าไง
เฮ้ยหน้าเหมือนอาเลย ใครเอ่ยใครเอ่ยในกล้องใครเอ่ยใครเอ่ยครับ
ยังสวยครับตรงนู้น
ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้น้ำมันน้อยน้ำมันลงใช่ป่ะน้ำมันลง
ข้ามไปนะครับแป๊บเดียวเองอ่ะ อีกสัญชาติเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอแบบว่า background สวยๆให้ไอ้ไอ้ไอ้ตั้มก่อนให้ตั้ม ตั้มอ่ะของมึงมุมนี้ อ่าแล้วก็
สวยอ่ะมีแม่น้ำภูเขาแม่น้ำโขง
แล้วแสงแม่ง flare ด้วยนะไอ้มุมนี้ก็ได้
ริมแม่น้ำโขงเราให้พามาเที่ยวนะครับ
ใช่ครับ ไอ้โถไอ้สัตว์ครับโคตรเฮียเลยครับทีมนี้ โคตรเฮียเลยไม่รู้เอาอะไรมาครับ
ขี้มูกไงรู้จักรู้จักขี้มูกไหมครับ
โคตรเฮียเลยครับ
เบียร์ ทดลองกูแค่ทดลองเฉยๆเฮ้ยเบียร์กูไหวแล้วอย่าแกล้งกูปล่อยมัดกูก่อน
เอาไม่ได้มัดแม่เอามัด
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณยาย ไปไหนครับผม ไปไหนครับ อ๋อไปปลูกผักมาครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
โอเคครับผมไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับ
FEDFE ขออีกทีครับ FEDFE ขอบคุณครับคุณลุง นี่คุณลุงเจ้าของแปลงถั่วนี่นะครับข้างหลัง
สวัสดีครับคีนเห็นริมแม่น้ำโขงไหมลูก เห็นไหม เออ mountain นะลูก
ตอนนี้ผมอยู่ในสมปลานะครับไม่อยากจะใช้คำนี้เลยว่าไอ้สองเฮียนี่ไอ้สองทรชนสองทรพีมันอยู่ทีมเดียวกับผม ผมไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับแม่งเลยแม่งแกล้งผมไอ้เบียร์ ไอ้ตั้ม ปล่อยกู เลิกเล่นได้แล้ว
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ มาทำอะไรตรงนี้
ขอบใจมากเพื่อนรัก
โอ้ย
ถ้าไม่ได้มึงนี่แย่เลยกูย้ายมาอยู่ทีมเดียวกับมึงได้ไหมเนี่ย
กูอยากให้มึงมานานแล้วเนี่ย
โอ้ย
ดีที่เขาไม่เอาพาลงแม่น้ำไปเนี่ย
ไอ้ลงแม่น้ำไม่ใช่ถ้าน้ำแม่งขึ้นนะ กูตายเลยเนี่ยกูจมน้ำตายเลยเนี่ย
เออ ใครเขาทำมึงวะยัดไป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 
ทีมกูเนี่ยแหละ
ไปยังเฮ้ย
ทุกคนพูดเฟสเฟ่พร้อมกันหนึ่งสองสามเฟสเฟ่
ยาวไปยาวไป
ข้างเอาไว้ข้างเอาไว้
อากาศโคตรดีอ่ะ ตอนเด็กๆชอบโหนน้องแถวกลับบ้านนะ
อ๋อ
เหมือนแบบ
feel เด็ก
ไอ้เหี้ยอากาศไม่โคตรเย็นอ่ะ แถวเนี้ยไม่โคตรชิลอ่ะ ไอ้สัส
อย่าปล่อยมือ
โอ้โห
อย่าปล่อยมือน้ำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย ได้ปลาในเขาไอ้สัส โอ้โหแล้ววันวันนี้ใส่เกงในขาขาย้วยมาด้วย
ตะกี้กูว่าเห็น
ปลา ปลา
ยืนขึ้นเลย
ปลายืนเหี้ยอะไรโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเอาขึ้นไม่ได้ ไอ้ยาจอดก่อนไอ้ยาจอด โอ้โห
อย่าปล่อยมือน้ำเหี้ยอะไรล่ะ
พี่ ลูกพี่เบรกก่อนลูกพี่ต้องเบรก ลูกพี่ต้องเบรก
ทำอะไรเนี่ย
มันดึงเกงผมสอง
โดนข้างหลังแกล้ง
เออข้างหลังแกล้งบอกให้เบรก
โอ้เกงในขาบาน
เกงในขาบานนี่พี่ วันนี้เห็นว่าต้องมาลุยผมเลยเอาตัวที่มันสกปรกมา
มันไม่เกี่ยวว่าต้องลุยมึงควรจะกางเกงในดีๆทุกวัน
เนี่ยถ้าพี่จอดให้ผมใช่ป่ะผมก็ดึงขึ้นได้
เออ
เออเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ เราจะมาทำการแข่ง ทัวร์ลดพุง
โอ้โหเมื่อวานเพิ่งแดกไป
เมื่อวานทัวร์ลงพุง ใครแจกคนละห้าร้อยใครกินได้เยอะสุดชนะได้หนึ่งหมื่นวันนี้จะกลับกันแข่งกันลดน้ำหนัก ทีมเดิม ก็เหมือนเดิมชั่งน้ำหนักไว้ก่อนพอหมดเวลา ไปหาวิธีของแต่ละทีมไปคิด create เอาเองว่าจะทำยังไงให้ลดน้ำหนัก
เท่าไหร่เงินรางวัลเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาท
ช่างเลยดีกว่าโด
อ่าได้มา ห้าสิบเจ็ด
น้ำหนักมึง
นิ่งๆเลยยืนนิ่งๆเลย ยืนนิ่งๆเลยมาชั่งเลย เสียเวลาเสียเวลา
จะได้อยู่แล้ว
แล้วนี่ต้องชั่งอีกแปดคนเก้าคน
ห้าสิบกว่ากว่า
ให้ชั่งก็ได้อีกที
ไปสิ เสร็จก็โดนเหรอ ไม่เสร็จก็โดนเสร็จก็โดน
เอา เอาซะไม่กล้าเข้าไปชั่งต่อเลย
เฮ้ยไม่จริงมันเป็นมันเป็นที่คน นี่เจมไปชั่ง ลองไอ้เจมไปชั่ง ไอ้เจมเจมต้าต้าเอาเลย
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้โหถีบยอดอกเลย
เจ็ดสิบเจ็ดไง
คนช่างเขาต้องโดนไม่ใช่เหรอ คุณต้าล็อกเล็ก
กูบอกแล้วมันเป็นที่คนไอ้เหี้ยเนี่ย
พวกมึงให้ฉลาดพอไง หมุนเนี่ยพวกมึงก็หมุนแค่นี้ก็ไม่โดนถีบแล้ว
เอาเหรอ
เออ
โอ้โหแก้ไว้
โอ้ยสัตว์ถีบกูหลายทีแล้ว
โมเมนตัม
เอาดิเอาขาขาเข้าไปอีก
เกือบชนหน้ากู
เอาขาเข้าไปอีก
อ๋อต้องหาต้องตรงนี้เหรอ
ขาตรงๆครับเอาขาเข้าไปอีกขานั้น
แต่เป็นต้นกล้วยเลย
สับแล้วป่ะ
อ่ะเบียร์ตด
ปรับโทรศัพท์แล้วคนนี้
เออเมื่อกี้
ลุกทำไม
เดี๋ยวยังไม่ได้ชั่ง ไม่ไหวแล้วเหี้ย
ยังไม่ได้ชั่ง
ยังไม่ได้นอนขาขาขานิ่งๆขายืนชิดๆกัน ขายืน
ทับนอก
ขายืนชิดๆกัน
แล้วเขาเจาะยางพอดีเลยสัตว์
เท่าไหร่วะขึ้นกันนี่วะ
นิ่ง
ไอ้กู
ไม่เกี่ยว
กูถูกแล้วกูถูกแล้ว
เข้าไปดูต้อมเข้าไปดู
กูถูกแล้ว
ต้อมเข้าไปดู
อะไร
ไอ้สัตว์อะไรเดี๋ยวยืนอย่างนี้ด้วยยืนอย่างนี้ด้วย
ทีมเดียวกัน
ยืนเป็นนักมวยเลยเฮีย
เฮ้ยไม่รู้ไม่สารป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้หักอีก
เฮ้ยทุกคนไอ้ยาทำน้ำหนักไอ้ช็อตไอ้ยา
ขอตั้งหลักขอตั้งหลัก
ไม่ได้แจกของฟรีสัตว์
ไอ้ยาขอตั้งหลักขอตั้งหลัก
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ดุจังวะ
แปดสิบครับ
เอายืนนี้ยืนนี้ไม่เห็น
แปดสิบครับ
เท่าไหร่ สร้างบ้านดูเขาสร้างเราดูเธอสร้างอะไร
แปดแปดสิบครับผม
เท่าไหร่
ดูสิ
เอาเอาเอาเมื่อกี้
เฉยเลย
เร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยถอดหมวกว่ะ ถ้าเราจะใส่แล้วหนักนะครับ
เอ้ย
เ
อีกที
เท่าไหร่ดูบอกพูดพูดพูดไม่ พูดไม่ได้เหรอฮะ ตาขวางแล้ว ตามันขวางแล้ว
เรามีเวลาในการที่จะ ลดพุงรีดน้ำหนัก สองชั่วโมงครึ่ง พอครบสองชั่วโมงครึ่ง กลับมารวมกันที่ตรงนี้ แล้วชั่งน้ำหนักดูน้ำหนักตัดสินว่าทีมใดจะชนะตามนี้แยกย้าย
เดี๋ยวเราช่วยกันหาข้อมูลก่อนดีกว่า ว่าการลดน้ำหนัก แบบเร่งด่วนเนี่ยสองถึงสามชั่วโมงเนี่ย ทำอะไรบ้าง
ลดน้ำหนักเนี่ยมันก็คือการเอาสสารออกจากตัว
มึงเอา reference ตัวอย่างเหมือนนักมวย
นักมวยหรือนักวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะเขาจะใส่เสื้อวอร์ม
นักมวยเขามีกระบวนการรีดน้ำหนักก่อนขึ้นชก
เดี๋ยวตอนกูวิ่งเนี่ยกูเอาเสื้อพวกมึงใส่สามตัวซ้อนเลย
เราต้องอยู่ในที่ที่มันอบร้อนทำให้เหงื่อออก
เอาเหงื่อออกสามเท่าเพราะเราใส่เสื้อหนาสามเท่า
ถ้าเราขี้หรืออ้วกอะ
ห้ามกินอะไรสักอย่างน้ำก็ห้าม
น้ำไม่ออกไปแล้วของที่มันอยู่ข้างในมันออกไปน้ำหนักมันลดดีวะ
ถูกต้อง
มันต้องวอร์มนะวอร์มร่างกายให้ร้อน
ทำยังไงให้มึงอ้วกเพราะมึงอ้วกง่ายอยู่แล้ว
ออกกำลังกายหรือขยับตัวอยู่ตลอดเวลา
รีดเหงื่อสามเท่าเสื้อตัวที่สาม
แล้วก็น้ำหนักอะไปตั้งความหวังไว้ที่มึง
กูว่านอกจากวิ่ง เพิ่มน้ำหนักไปด้วยแล้ววิ่งไปด้วย
เป็นตัวความหวังของทีมอีกแล้วเหรอเนี่ย
แก้ตัวจากคราวที่แล้ว
การรีดน้ำหนักเข้าใจไปปุ้ย
กูอยู่นี่
นี่อยู่นี่กัน
มึงพาพ่อมาไหมนะ
ปั่นจิ้งหรีดปะปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดให้มึนมึนมึน
มันจะมีความมึน
หมุน
พอมึนหัวแล้วมันจะอ้วกเคยไหมเคยแบบเวียนหัวแล้วจะอ้วกไหม
เคยเคยเคย
เราวิ่งกันดีกว่าวิ่งวนอะไร นี่ไงแล้วเด็กมันวิ่งวนเนี่ยสนามหญ้า
ไปกลับไปกลับ
ได้ไปกลับ
จับหู
อ่า
ปึ๊บอ่าไปไป
อ่าแล้วหมุนอ่า
หมุน
ไป
วิ่งไปนี่รอบบ้านใหญ่นี่เลย
ได้อีกได้อีก
หนึ่งรอบ
ไหวไหม
รอบสอง
นอน
รอบที่หนึ่งไปพอระวังคอหักไอ้สัตว์
ไปต่อ ไปมาแล้วมาแล้ว
เอาเดี๋ยวมา
ตะคริว
เอาอ้วกอ้วกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงตะคริวตะคริวเคลื่อนยืดขาก่อนแป๊บนึง
โอ้ย
โอ้ย
ห่วยชิบหายเลยมึงนี่แม่ง
จัดจัดโอ้
ผมผม มาเร็วเนาะ
ห้ารอบแล้วใช่ไหม
จะอ้วกได้ยังเนี่ย ฮะ
ยังเลย
ยังเลยเหรอ เฮ้ยหรือมันจะไม่ได้วะ
เราก็ลองก็ลองไปเรื่อย
เออ
วิธีที่สองป่ะกูคิดออกละ
เออ
เออ
สูดหายใจสูดหายใจ
โอ้ยลมบูดด้วย
สุดยอด เราชนะแน่
ยังไงเราก็ได้รางวัล
ไอ้หอไปเว้ย นิดนึงรอบรีสอร์ทไป ไปให้คนรู้ว่าวิธีเรานี้มันสุดยอด เฮ้ย พอแล้วจะเล่นอะไรนักหนาหนึ่งสองสามอึ๊บเป็นไงเดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยเดินไปค่อยๆเดิน ไม่ต้องวิ่งหุนหันพลันแล่นเห็นไหม สาม เห็นไหม ไม่ไหวใจเย็น ใจเย็นดิแจม
เดี๋ยวกูไปเยี่ยวใช่ป่ะแล้วกูก็ขี้แล้วกูก็มาดมขี้ตัวเองเพื่อจะได้อ้วก แผนคุณสุดยอดจริงๆสัส
อะไรคิดว่าเนี่ยยังไม่แผนดีกว่านี้ไหมเนี่ย
นี่ดีสุดแล้วสัตว์
ปล่อยไปสิ
ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยมึงเออมึงซักรองเท้า
แผนเราตาอ้วก เพื่อรีดน้ำหนักลง
โอ้โหตีนเหม็นชิบะ โอ้โหไอ้เชี่ยเบียร์
ว่าต้องทุลักทุเลกว่านี้ เอาอีก อ้วกไปอ้วกอีก อือหือเอาปึ๊กนึงละอ่ะ ขึ้นไป
โอ้ยอยู่
มึงจะบอกไหมเอ้ยไม่ใช่
ขี้ใส่ถุงแล้วมาดมปึ๊บกูอ้วกเออออกเป็นโลยเฮีย
แม่งโคตร create เลยเพื่อทีมเลยเนี่ยยัดเนี่ย
ของของแข็งเนาะ
เพื่อหนึ่งหมื่นเลยนะเว้ยยัด
ขี้คือของแข็ง
ดีไซน์อย่างกูวันเนี้ย
อ๋อ
ขี้ลงมาเสร็จเอาขึ้นมาดมเฮียสุดยอดกูนี่แม่งโคตรฉลาดเลยสัตว์
สามแผนของเราน่าจะ
น่าทำให้เราชนะได้
ได้ผลว่ะเฮ้ย
ที่หลังขี้ล้างตูดเมื่อแล้ว
มามายังไม่เยอะว่ะอัดอีก
หมดเวลาการแข่งขันตอนนี้เป็นการตัดสิน ว่าใครจะได้รางวัล หนึ่งหมื่น บาทไป เดี๋ยวเรามาทวนน้ำหนักแรกที่ชั่งก่อนไปแข่งอีกทีนะครับ
ครับ
ทีมที่หนึ่งหัวหน้าทีมยัดหารวมกันแล้วสามคนสองร้อยเก้ากิโล ทีมที่สองทีมทีมเวิร์กเบียร์สดหัวหน้าทีม
อย่าแต่ไรไอ้สัตว์เดี๋ยวไปต่อยล่วง
สองร้อยห้ากิโล ทีมที่สามสามคนรวมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโล ทีมที่จะชั่งน้ำหนักทีมแรกนะครับเจมห้าร้อยกอฟฟูและเฮียฮอครับ
หลังเบิร์นไอ้เหี้ย
ห้าสิบเหมือนเดิมครับกอฟฟูก่อนชั่งคุณเจ็ดสิบหกนะครับไป burn มาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เอา
โลเลย
เป็นไง
เอาให้ลดไอ้หนุ่ม
เจมห้าร้อยก่อนชั่งคุณเจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ย
ศูนย์ ทีมที่สองมาเลยครับทีมเบียร์สด
ผมก่อนก็ได้ครับ
ก่อนชั่งนะครับเบียร์สดแปดสิบสองครับไม่มีผลครับแปดสิบสองเท่าเดิม เอ็ม เอ็ม ที โมเมนตัม ก่อนชั่งหกสิบแปดไม่มีผลครับหกสิบแปดเท่าเดิม
ผมบอกให้ทีมผมอ่ะนี่คนนี้นี่ความหวังอยู่ตรงนี้
เฮ้ยทำไมอาการเหมือนกินเมื่อวานเลยอะเมื่อวาน ตอนเป็น
ไอ้ประคอง
ตอนกินก็อาการเนี้ย
ประคองนิดนึง
วันนี้รีบก็อาการเนี้ย
ก่อนขึ้นใต้โลกเลสห้าสิบห้าครับ เฮียตาไม่ลดห้าสิบห้าเท่าเดิม
อะไรอ่ะ
ผมว่าทีมนี้คือทีมตัวเต็ง
ทีมที่จะมาเอาเงินรางวัลฮะ
ยาวีแมนคุณน้ำหนักหกสิบสี่นะครับ
ครับ
ชั่งครั้งแรกยังหกสิบสี่เท่าเดิมครับผม
วางแผนเยี่ยวก็แล้วขี้ก็แล้ว
ความหวังของทีมครับ
ชั่งครั้งแรกคุณน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับผม ยังห้าสิบหกเท่าเดิม
ว้าวแตกเลยนะแตกเยอะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พวกมึงไม่มีหลักสูตรพอ กูอะไม่มีกูอะมีวิธีการรีดน้ำหนักไปสิบปี
อะไรอะไรอ่ะ
ขี้กูเอง
ไอ้เหี้ยมึงใส่ถุงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มันรีดน้ำหนักไง คนเรามันต้องมันต้องอ้วกเพื่อรีดน้ำหนักออกเข้าใจป่ะ
ไม่มีอ้วกจะให้อ้วกแล้ว
กูจะอ้วกไงกูจะดมแล้วกูก็จะอ้วก กูดมแล้วกูจะอ้วกฮะมีไหมมีใครอยากรีดน้ำหนักอยู่ไหมมีป่ะรีดน้ำหนักป่ะกูขี้สวยมากกว่านี้เป็นก้อน
เอาเลยเอาเลย
ไม่เกี่ยวมึงช่างไปแล้วไอ้สัตว์ ตากู
เฮ้ย กูทำอะไรอยู่วะยันเนี่ย
ทำอะไรอยู่
กูทำอะไรอยู่ตรงนี้
มึงโชว์ขี้เหรอมึงโชว์ขี้เหรอยัน ไม่โชว์ขี้ลมพัด
น้ำหนักเดิมคุณยัดหาครับ แปดสิบเก้ากิโลกรัม
ความหวัง
หลังจากที่คุณโชกขี้ตัวเองไปแล้วแล้วอ้วกมา แล้วจะเพิ่มนะ ขึ้นครับ
โจ๊กมันก็คือโจ๊กเหรอวะ
ตอนนี้เหลือแปดสิบแปดกิโลกรัม ทีมนี้ลดไปหนึ่งกิโลกรัมเอาไปครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ยเฮียถือจนชินแล้วว่ะ
ขาซ่า บี เจ เอ็ม ก็มาว่ะ
พวกแม่งได้หลายรอบแล้วเดี๋ยวคราวหน้าพวกเราอ่ะทีมเดียวกันอยู่ด้วยกันเราแก้ตัวพี่ต้า เราอยู่ด้วยกันแก้ตัวเดี๋ยวเรารวมพลังกันจังหวัดหน้า
กูไม่อยู่กับมึงสองคนอีกแล้ว
มึงจะกลัวอะไรอันนี้ไม้หนึ่งอันนี้ไม้สองพี่ต้าไม้ตายเป็นไงไม้ตายไหม
ทรมานทั้งสองวันถ้าทรมานแล้วได้ตังค์อ่ะกูพอรับได้อันนี้ตังค์ก็ไม่ได้กูไม่ขออยู่กับมึงสองคนอีกแล้ว
แบ่งเที่ยวแรกวางป้ายก่อน
แบ่งตังค์เลยแบ่งตังค์เลย
แต่ระหว่างเขาไปกันอยู่
สุดในรุ่น
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามนี่แรก
ทีมแพ้วันนี้
แพ้ละพานด้วย
อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ไอ้ยาวีแมนอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวจะไปขโมยกัน
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวดีนะแม่งได้ตลอดตั้งแต่ลพบุรีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เกินไปแล้วแม่งเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปขโมยเงินรางวัลกัน
ขโมยตังค์ไอ้ยัดพอดีไอ้ยัดไม่อยู่ ไอ้ยัดคุยกับไอ้เบียร์อยู่ใช่โดนไอ้เบียร์หลอกล่ออยู่ไอ้